ขอให้ได้แบงค์ร้อย
ไม่แล้วของตัวเองไม่ได้เอามาจากกับเพื่อนแล้วจะมาจับกับเพื่อนได้ไง
อากรได้เบอร์อะไร
เอาไปวางไว้ก่อนจับ
อ๋อไม่ได้จับเหรอ
จับเลย
เอากรจับแทนพ่ออามนะของอากรเป็นของแทนของลุงเด้อ
อ้าวหมายเลข
หมายเลขที่ได้
แตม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 
หมายเลข3อากร โอ้ เย้
พันหนึ่งเหรอ ขอให้ได้แบงค์ร้อย
พี่กรณ์ขอจับก่อนได้ไหม
โอเคตาใครตาใคร
เอ้ย
อากรไม่ต้องจับต่อไปตาใคร
พ่อแจ็ค
พ่อแจ็คพ่อแจ็คพ่อแจ็ค พ่อแจ็คพ่อแจ็คพ่อแจ็ค
เริ่มเต็ม
แดนนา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  เบอร์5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 
เขียนมาหน้า
เขียนเลข5โอเค เย้ iPad
ได้
ต่อไป
ของใคร
ของกู
จับต่อ
อุปกรณ์จับแล้ว
แล้วใครจับก่อนนี่อย่าอ้อยไป
ไม่อย่าอ้อยไม่อย่าอ้อย
เรือจะขอไปนั่งรถซาเล้งได้ไหม ขอไปนั่งรถซาเล้ง
ได้
ค่อยแก่นะ
เนี่ย
แตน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 
หมายเลข
หมายเลข2ได้ของเจมี่ <laughs> เย้ เย้
กับเจมี่
ได้ของเจมี่เลย
มือสามวันเกิด
ที่ออก
ประกัน เลข6เย้
ของใครเลขหก
เลข6เลข6ของใครของใคร
ใช่ของตัวเองเขียน
โอเคโอเค เหลือกี่อันเหลือกี่อัน
เกมได้นี่เหรอ
เย้ เบอร์7เบอร์7เบอร์7
เบอร์7
เบอร์7แจ็คพอตแตก
สีนั่นน่ะ นักเรียนได้ของ
โอ้โหประกันของปู่ศรี
โอ้ต้องมาจับ
ต่อไปปู่ศรี
ให้ ของพ่อสี
ให้ใครจับแทนใครจับแทนคนหนึ่ง
มาเลยอากรให้อากรจับแทน
อากรจับอากรจับ
มา
จับเร็วจับให้ปู่ใบหนึ่ง
อากรจับแทนปู่ศรีเลย เลขอะไรเลขอะไร เลขหนึ่ง เลขหนึ่งโอ้โห รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่ เอาไปให้ปู่ศรีเอาไปให้ปู่ศรี
ได้รางวัลใหญ่เลย
เอาไปให้ปู่เอาไปให้ปู่
ของว่าใหญ่อ้อย
แอมมาลองจับเต
ซองใหญ่ได้กล่องใหญ่
เหลืออีกของใครนะ
ขอก่อน
อ๋อขอก่อน
อ๋อ
เอาก่อนแล้วของไม่ให้แล้ว
เจ้าของขวัญเป็นตรงผู้สี
ของขวัญไปส่งแล้ว
สีได้ชิ้นใหญ่
ไม่รอแกะพร้อมกัน
แกะเลยบอแกะเลยบอ
แกะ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 เอ๊ะ
แกะเลยแกะเลย
น้อย
แกะได้ไพ่ได้อิหยังวะนี่ไพ่ได้อิหยังเนี่ย
เต้นจังเลย
เรียกอากรมาแกะ
ก่อนก่อนก่อน
ก่อนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ส่งของขวัญมาเหรอ
แกะได้เลยแกะได้เลยแกะได้เลย
ปีที่แล้ว ย่าอ้อยก็ได้ผ้าห่มได้ห่มนอนเลยปีนี้ก็ได้ผ้าห่ม ห่มนอนอีกแล้ว
โอ้โหลุ้นกันน่าดูเลยครับตอนนี้นะครับ
โอ้
เจมี่ได้อะไรครับต้องมาลุ้นกันดูนะครับ โอ้ โห
ได้ 2,000
โอ้ แอมได้อะไร
200
แม่ได้2,000 เล
โอ้โห
ย
พ่อแจ็คได้2 100
อยากได้100กับก้อนหิน
ถ้าหนูแกะไม่ได้อ่ะ
เด็กน้อยเด็กน้อยได้อะไรเด็กน้อยได้อะไรเจมี่ได้ยัง
แกไม่ได้อะไร
โว้
โอ้โห
ไม่ได้การทอนเดี๋ยวก็ได้
สุดยอดสุดยอดการ์ดแดงการ์ดแดงการ์ดแดง
หนูได้ลำโพง
ลำโพง เฮ้ย เฮ้ย
ได้เลย
ไหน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 
สามอันเลย
สามอันเย่
ไหนได้อะไรบ้าง ไหนหอยแจ็ค
เย่
ไม่มาลุ้นเลย โอ้ได้ตั้งหลายใบเหรอโอ้
เย่
ไปโชว์กล้องด้วย
ไหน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 
เต้นจังเลยตื่นเต้นจัง
โอ้เยี่ยมมาก
โอ้ย่าได้ผ้าห่ม
สามใบ
ถามไปเลย
ด้วย ดีเลยกำลังต้องการเลย
เฮ้ยขนมด้วยอีกอัน
เย้
ขนมที่หนูชอบกิน
เหรอ ไปเอากล่องของปู่สีมาแกะ
ไหนของกล่องปูสีดูดิ
แกะของปู่ศรีมาแกะหน่อยเร็ว
อันนี้
1 2 3
ว้าว กล่องประธานได้ใส่มา300
300เลย
ผู้ใดใส่กล่องนะ
CEO ไง
ค่าสีปู่ศรี
อ๋อ CEO
CEO ใส่300เนี่ย
ปู่ศรีใส่3เล
ปู่ศรี CEO ครับ
ย
ได้ผ้าแพร่โฮมเลยว่ะนี่
แต่ผ้าแพร่ห่มเลย
แบบเสื้อไผ่ว่าแบบเสื้อไผ่แห้งเสือโฮ
เสื้อไผ่แห้ง
อันนี้ว่าเดี๋ยวเกมซื้อเนี่ยว่ะ
ไผ่ว่า
บ่ได้ซื้อมาจับซื้อมาห่ม
เอามานี่เอามานี่
ตลกแห้ง พอดีผ้าเช็ดตัวมันเก่าแล้วมันสีได้ก็มันนี่
เปลี่ยนพอดี
เออ โอ้ยถ้าขึ้นหน้าในรุ่นเนี่ยเนาะของปูสีนี่เนาะ
เอาปูซีเป็นของไผ่
หมอแอม
แจ่มมัน
อ๋อของเอี่ยมดิ
แก้วเรา ปูสีชอบแก้วเรา
ก่อนบอกว่าได้ลำโพง
ได้ลำโพง ตามไปดู
กล่องนี้ได้ไหม
กองของไผ่
นี่มันทิ้งไว้นี่
เนี่ยขนม มาก่อนนี่แบงค์นึงนี่
เปล่าไปหาของปูสี
เออ
ได้แล้วก็ว่าเอาตอนนี้เอาก่อน
ไปไหนแล้วไม่รู้ครับตามไปดูก่อน
ตามในห้อง
มาลุ้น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  ใส่แกแล้ววะ
นี่ขอไปเดี๋ยวนะ
โอ้
ไม่กินอ่ะ
โอ้
แบงค์20ให้เกมนี่
เก็บไว้ให้มันใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวหาย โบย
จะไป ให้ใครกินไหมจะไป
เจมี่ได้หลายแห้งวันนี้ โชคดีแห้งว่ะ
มือกระดึงกระดาษก็ยอมหมด
โชคดีมากๆเลยครับตอนนี้เจมี่ได้เกือบพันแล้วครับ บริเวณ200
ก็บ้าแล้ว
เอออ่ะคุ้มแห้งเจมี่อ่ะ แกกินเลย
ตอนทิ้งเลยอ่ะ
กวานทีมควางจะควาง กวานทีมควางเฉย
ว่าแต่มาลูกปูสีของตัวเองไม่เอา
โอ้แม่ไม่ได้จะกินด้วยกันทำไม
โอ้โห
โอ้ยบังจับ
โอ้โห
โอ้โห ของปูสี
ตั้งค่าเลี้ยงน้อง
โอ้โห
โอ้โหเอาตังค์มาเพิ่มอีก20 บาทเองบอก ให้ไปแล้ว โอ้โห ของปูสี
ล่อเข้าดาวเด้อว่ะนี่ใครอยากนอนก็ไปนอนหาเลย
ขอใครนะขอนะ เยี่ยมขอเลย
พอดีเลยได้ผ้าห่มเลย
ใช้ด้วย
อ้าวใช้ด้วยแล้วตอนนี้
สั่งซื้อมาตั้ง99 บาท
เอาสั่นเอาซะ
ใส่น้ำกัน
ใส่น้ำกันวะ เออใส่น้ำกัน
ซื้อมาจากกระดาษ ซื้อมาจากดาบ
ก็เลือกขาคุณหนูงามเถอะวะ ไปเลือกให้
เลือกเองเลยลายงามแห้ง
มีจักไร
ยังไม่ได้เดี๋ยว
ได้เดียวไม่ได้เลือก
โอเคก่อนบ๊ายบายกล้องหน่อยครับบ๊ายบายเจมี่บ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด
เลย
สับตะไคร้ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
สวัสดีปีใหม่
ย
สวัสดีเจอกันปีใหม่ครับ
ถ่ายแมวด้วยนะถ่ายแมวด้วย
ไหนแมวอยู่ไหน นี่หน่อยโอเคสวัสดีปีใหม่ บ๊ายบาย